สึกว่าได้ได้รับได้รับความสุขจากความสงบนั้น
ใครที่จะเรียนถามท่านผู้ฟังนะคะซึ่งส่วนมากเนี่ยอาจจะเคยเจริญสมาธิโดยระลึกรู้ลมหายใจ เพราะเหตุว่าดูเหมือนว่าอานาปานสติสมาธิเนี่ยค่ะจะแพร่หลายมากกว้างขวางมากเป็นอารมณ์ที่ปฏิบัติกันทั่วๆไป แต่ว่าตามความเป็นจริงนะคะ ถ้าท่านจะดูในวิสุทธิมรรคจะพบว่า อานาปานสติ เป็นอารมณ์ของมหาบุรุษเช่นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลาย เพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังเนี่ยค่ะลองคิดตามความเป็นจริงนะคะว่าบุคคลในยุคนี้สมัยนี้ มีปัญญาเทียบไม่ได้เลยกับบุคคลในสมัยก่อน และก็โดยเฉพาะดูจะเสมือนว่าใครๆเนี่ยค่ะก็จะไป ให้จิตจดจ่ออยู่ที่ลมหายใจแล้วก็เป็นอานาปานสติสมาธิกันเสียได้ทั้งหมดนะคะจะเป็นความจริงได้อย่างไร ในเมื่ออานาปานะคือลมหายใจเนี่ยค่ะเป็นอารมณ์ที่ละเอียดมากสุขุมปราณีต โดยสภาพตามความเป็นจริง ลมหายใจคือโผฏฐัพพารมณ์นะคะ คือสภาพธรรมะที่กระทบสัมผัสทางกาย แต่ว่าละเอียดประณีตเพราะว่าเป็นลมที่เกิดจากจิต แต่ว่าถ้าไม่ได้ศึกษาโดยละเอียดนะคะท่านจะไม่ทราบเลยว่าจิตใจขณะที่ต้องการจดจ้องที่ลมหายใจนั้นนะคะเป็นจิตประเภทใด ขอให้เทียบเคียงนะคะว่า ตามธรรมดาของโผฏฐัพพะ คือรูปเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวที่กระทบกายเนี่ยค่ะ ตามปกตินะคะธรรมดาเป็นที่ตั้งของความยินดีหรือไม่ อารมณ์ทั้งหลายที่ปรากฏทางตาก็ดีทางหูก็ดีทางจมูกก็ดีทางลิ้นก็ดีทางกายก็ดี เป็นที่พอใจปรารถนาเพลิดเพลินยินดีต้องการหรือไม่ตามความเป็นจริง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะมีใครบ้างที่ไม่ต้องการตามธรรมดาตามความเป็นจริง และลมหายใจก็คือโผฏฐัพพะชนิดหนึ่งเท่านั้น ในเมื่อใจของทุกคนเนี่ยค่ะปรารถนาในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะอยู่แล้ว เวลาที่ ลมหายใจปรากฏซึ่งลมหายใจก็เป็นโผฏฐัพพะชนิดหนึ่ง เช่นเดียวกับโผฏฐัพพะที่กระทบกายนะคะเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว จิตในขณะนั้นจะไม่พอใจจะไม่ยินดีในโผฏฐัพพะที่เป็นอานาปานะตามปกติตามธรรมดาเลยค่ะ เพราะเหตุว่าลมหายใจก็เป็นโผฏฐัพพะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ท่านต้องการที่จะจดจ้องอยู่ที่ลมหายใจเนี่ยค่ะขอให้คิดว่าขณะนั้นนะคะเป็นความต้องการเหมือนท่านต้องการโผฏฐัพพะที่กระทบกายเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหวอื่นๆหรือไม่ เนี่ยค่ะลักษณะของความต้องการนั้นละเอียดมากนะคะแทบจะไม่รู้ว่าขณะนั้นเป็นความต้องการแล้ว แต่ว่าตามความเป็นจริงเนี่ยค่ะ ปัญญาจะต้องรู้ในขณะนั้นว่าต่างกันหรือเหมือนกันกับความต้องการในโผฏฐัพพะที่กำลังกระทบ ที่กาย เพราะฉะนั้นการอบรมเจริญสมถะภาวนาไม่ใช่ว่าทุกท่านเนี่ยนะคะ <coughs> มีลมหายใจอ่านเรื่องลมหายใจอานาปานะ แล้วก็จะไปเจริญสมถะภาวนาเกิดความสงบเวลาที่จดจ้องที่ลมหายใจได้ สภาพของจิตขณะที่ต้องการจดจ้องที่ลมหายใจและขณะที่กำลังรู้ที่ลมหายใจ เหมือนกับขณะที่กำลังจดจ้องหรือว่ารู้ที่โผฏฐัพพะที่กำลังปรากฏที่หนึ่งที่ใดในขณะนี้หรือว่าต่างกันอย่างไร ถ้าปัญญาไม่รู้จุดนี้นะคะจะเจริญความสงบได้อย่างไรเพราะว่าปกติก็มีความต้องการในโผฏฐัพพะอยู่แล้วและลมหายใจก็เป็นโผฏฐัพพะชนิดหนึ่ง ซึ่งเมื่อมีความต้องการเกิดขึ้นก็เป็นที่ตั้งของความยินดีแล้ว เพราะฉะนั้นขณะนั้นจะสงบเลยคะ ที่ว่าจดจ้องแล้วก็สบายนะคะ
ขณะนั้นน่ะไม่รู้ค่ะไม่มีปัญญาค่ะ ไม่ไม่รู้จริงๆค่ะ คือว่ามีรู้อยู่อย่างเดียวแต่ว่าเมื่ออ่านพบในหนังสือแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติค่ะ นั่งขัดสมาธิหรือนั่งพับเพียบแล้วก็ระลึกรู้ลมหายใจเข้าออกซึ่งบางครั้งก็บังเอิญเป็นเป็นการบังเอิญที่ท่านขอใช้คำว่าบังเอิญขณะนี้นะคะขณะนั้นก็ไม่ไม่ไม่รู้ว่าเป็นการบังเอิญคือว่า ก็จิตสงบได้
ไม่อยากให้ใช้คำว่าสงบนะคะเป็นสมาธิกับสงบเนี่ยค่ะต่างกัน สงบต้องขณะที่ปราศจากโลภะโทสะโมหะและปัญญารู้ในสภาพความสงบของจิต ต้องมีปัญญาเกิดในขณะนั้นซึ่งเป็นความรู้ชัดพร้อมสัมปชัญญะสมบูรณ์ ว่าจิตในขณะนั้นนะคะสงบเพราะอะไร สำคัญที่สุดนะคะคือเหตุว่าจิตขณะนั้นสงบเพราะอะไร ถ้าท่านผู้หนึ่งผู้ใดนะคะกระทบสัมผัสโผฏฐัพพะซึ่งไม่ใช่ลมหายใจที่หนึ่งที่ใดก็ได้จดจ้องที่นั่น นะคะ จะรู้ได้ไหมคะว่าจิตสงบหรือไม่สงบ ถ้าไม่รู้เจริญสมถภาวนาไม่ได้ ถ้าจิตจะเป็นกุศลแทนโลภะมูลจิตซึ่งเป็นอกุศลตามปกติจะต้องมีปัญญาที่รู้ว่า เหตุไรเป็นปัจจัยให้จิตสงบในขณะที่กำลังระลึกรู้โผฏฐัพพะ ต้องมีเหตุค่ะไม่ใช่อยู่ดีๆก็สงบได้เอง
ถ้าหากว่าไม่ได้เจริญ สติปัฏฐานอย่างที่อาจารย์สอนนะคะก็ย้อนนึกถึงในอดีต
อย่างนั้นไม่ใช่การอบรมเจริญสมถภาวนาที่จะให้ดื่มด่ำแนบแน่นในอารมณ์นั้นด้วยความสงบถึงขั้นสมาธินะคะที่เป็นอุปจารสมาธิหรืออัปปนาสมาธิแต่ขณะนั้นเป็นการอบรมเจริญปัญญาซึ่งสงบพร้อมปัญญาที่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงเป็นความสงบคนละขั้น เพราะฉะนั้นก่อนที่จะเจริญสติปัฏฐานนะคะท่านไปทำสมาธิและก็เข้าใจว่าเจริญสมถภาวนาใช้คำว่าสมถภาวนาซึ่งไม่ถูก เพราะเหตุว่าขณะนั้นนะคะไม่ประกอบด้วยปัญญาที่รู้ลักษณะของจิตที่สงบ เพราะว่าเมื่อจิตไม่สงบนะคะจะรู้ลักษณะของจิตที่สงบได้อย่างไร ถ้าขณะนี้จิตเป็นโลภะ และจะไปรู้ลักษณะของจิตที่สงบเนี่ยค่ะไม่ได้เพราะเหตุว่าจิตที่สงบไม่ได้เกิดขึ้นปรากฏให้รู้ในลักษณะอาการของความสงบของจิต เพราะฉะนั้นก่อนอื่นต้องศึกษาก่อนนะคะว่าจิตที่สงบเป็นกุศล ขณะใด และจิตที่ไม่สงบเป็นอกุศลขณะใด ในชีวิตประจำวันอย่างที่ได้เรียนให้ทราบแล้วว่าขณะใดที่ไม่ใช่ทานไม่ใช่ศีลไม่ใช่ภาวนาขณะนั้นเป็นอกุศล ถ้าไม่พูดถึงวิบากจิตนะคะซึ่ง เป็นการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการรู้สิ่งที่กระทบสัมผัส แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยค่ะเมื่อเห็นแล้วได้ยินแล้วได้กลิ่นแล้วลิ้มรสแล้วรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสแล้วจะเกิดโลภะมูลจิตบ้างโทสะมูลจิตบ้างโมหะมูลจิตบ้างถ้าขณะนั้นไม่เป็นกุศลคือไม่ใช่ทานไม่ใช่ศีลไม่ใช่การอบรมภาวนาซึ่งจะต้องเป็นไปได้ด้วยปัญญาเท่านั้นสำหรับการอบรมเจริญภาวนา ถ้าผู้ใดไม่มีการศึกษาให้เข้าใจเป็นปัญญาเกิดขึ้นแล้วนะคะไม่สามารถจะเจริญภาวนาทั้งที่เป็นสมถภาวนาและวิปัสสนาภาวนาได้
เป็นเป็นอันว่าถ้าหากว่าเจริญสมาธิทั่วๆไปนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะใช้ไอ้ อย่างบางคนก็ใช้พุทโธเป็นอารมณ์หรือว่าใช้ สัมมาอรหังหรือใช้ไอ้
ค่ะขอให้ท่านผู้ฟัง
อนาปานะคะ
ค่ะเอ่อขอให้ท่านผู้ฟังพิจารณานะคะว่าความสงบอยู่ที่อารมณ์หรือว่าความสงบอยู่ที่ปัญญาที่รู้สภาพของจิต เช่นพุทโธ ถึงแม้คนที่จะไม่มีศรัทธาเลื่อมใสในพระผู้มีพระภาคก็กล่าวคำนี้ได้ ใช่ไหมคะ เด็กตัวเล็กๆเนี่ยค่ะชาติไหนภาษาไหนก็เอ่ยคำนี้ได้ทั้งนั้นว่าพุทโธ แต่จิตของผู้ที่กล่าวคำนั้นน่ะสงบหรือเปล่า เพราะฉะนั้นความสงบของจิตนะคะไม่ใช่อยู่ที่อารมณ์ค่ะ แต่อยู่ที่ปัญญาที่รู้วิธีที่จิตจะสงบในขณะนั้นว่าเพราะอะไรจึงสงบ อย่างที่ท่าน กราบพระสวดมนต์เมื่อสักครู่นี้นะคะ มีท่านผู้หนึ่งผู้ใดศึกษาลักษณะของจิตของท่านในขณะนั้นบ้างหรือเปล่าคะว่าสงบหรือไม่สงบหรือว่าเหมือนเดิมเพียงแต่กล่าวคำซึ่งเป็นบทสวดมนต์เท่านั้น
ไม่เหมือนค่ะ
ลักษณะของจิตนี่ต่างกันนะคะ ขอให้ศึกษาจริงๆค่ะและจะทราบว่าขณะนั้นบางท่านหวั่นไหวไปก็ได้ไม่สงบละค่ะเพราะว่าบางทีเสียงของท่านเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเสียงของคนอื่นนะคะขาดการอบรมที่จะกล่าวให้ถูกต้องตามวิธีนั้นได้จิตของท่านก็หวั่นไหวไปแล้วหรือว่าอาจจะมีอกุศลจิตเกิดแทนที่จะเป็นกุศลจิตก็ได้ลักษณะของจิตที่สงบเนี่ยค่ะ ถ้าไม่มั่นคงนะคะ ก็ยากที่จะปรากฏให้รู้ได้ว่าขณะนั้นสงบ เช่นในขณะที่ให้ทาน ที่จริงแล้วนะคะ กุศลเจตนาให้เนี่ยค่ะในขณะนั้นต้องสงบเพราะว่าเป็นกุศล แต่ว่ามีกี่ท่านที่จะสังเกตรู้ลักษณะความสงบของกุศลจิตในขณะที่ให้ เพราะเหตุว่า ส่วนมากนะคะ ถ้าไม่ประกอบด้วยปัญญาแล้วล่ะก็แม้กุศลเจตนาจะเกิดขึ้นก็เพียงเล็กน้อยแล้วอกุศลก็ครอบงำอย่างรวดเร็ว มีเจตนาให้เพียงนิดเดียวค่ะบางท่านก็สงสัยว่าเป็นกุศลหรือเปล่าด้วยซ้ำ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าขณะที่ให้นะคะเป็นกุศลเพราะว่าขณะนั้นให้เพราะรำคาญบ้างหรือว่าให้เพราะเหตุอื่นๆบ้าง แต่ที่จริงแล้วนะคะถึงจะรำคาญแล้วไม่ให้ก็มี แต่เมื่อใดที่รำคาญแล้วให้ขณะที่ให้ก็ยังเป็นกุศลเจตนาแต่น้อยมากจนไม่ปรากฏลักษณะของความสงบ ให้ปรากฏว่าขณะนั้นเป็นกุศลที่ปราศจากโลภะโทสะโมหะ แต่ถ้าท่านผู้ใดนะคะมีปัญญาสังเกตรู้ลักษณะของกุศลจิต ไม่ว่าจะเป็นไปในทานหรือเป็นไปในศีลหรือเป็นไปทางกายทางวาจาเป็นการอ่อนน้อมเป็นการเคารพผู้ที่ควรเคารพเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่รู้ลักษณะของความสงบของจิตซึ่งเป็นปัจจัยให้เกิดการกระทำกุศลทางกายทางวาจาได้ ท่านเหล่านั้นนะคะซึ่งประกอบด้วยปัญญาที่รู้ลักษณะความสงบของจิตเนี่ยค่ะสามารถจะอบรมเจริญกุศลพร้อมด้วยความสงบยิ่งขึ้น
ถ้าหากว่าไม่
แต่ไม่ใช่ว่าไม่รู้นะคะแล้วก็พุทโธกันไปหมดเนี่ยค่ะแล้วก็จะเป็นกุศล
คือว่าขณะที่ยังไม่ได้ศึกษาไม่ได้ปฏิบัติที่ไหน ก็ไม่มีอาจารย์สอนด้วยมีแต่ตำราก็ปฏิบัติไปเหมือนกับตามลำพังนะคะ แต่ก็ไม่มีปัญญาที่จะแก้ไขตัวเองเลยค่ะบางครั้งจิตเป็นสมาธิก็รู้สึกเป็นสุข ชอบใจมีโลภะเกิด ข้างหลังนั่งอีกจะให้จิตเป็นอย่างนั้นอีกก็ไม่มีอีกค่ะอย่างนี้เป็นต้นค่ะ แต่พอมาเจริญสติปัฏฐานอย่างที่อาจารย์สอนแล้วก็ จิตสงบได้โดยไม่ต้องไปนั่งสมาธิ คือว่าขณะที่มีสติระลึกรู้มากๆจิตก็ได้รับความร่มเย็นเพิ่มขึ้นตามลำดับค่ะ อันนี้ก็เป็นสมาธิที่ ประกอบด้วยปัญญาคือก็สะอาดเบา แล้วก็ไม่ต้องไปนั่ง นานๆเหมือนกับที่เคยจดจ้องอยู่โดยปราศจากปัญญา
ค่ะเพราะฉะนั้นจุดมุ่งหมายเนี่ยนะคะไม่ควรจะเป็นสมาธิ แต่ควรจะเป็นความสงบของจิตซึ่งเป็นกุศลเพิ่มขึ้น และเมื่อความสงบเพิ่มขึ้นนะคะถ้ามีปัจจัยที่จะให้ความสงบนั้น ตั้งมั่นอยู่ได้นานประกอบด้วยสมาธิพร้อมด้วยสัมปชัญญะบริบูรณ์ผู้นั้นจะรู้ตามความเป็นจริงค่ะว่าความสงบเนี่ยเพิ่มขึ้นและเป็นความสงบจริงๆสภาพที่ปราศจากโลภะโทสะโมหะในขณะนั้นเป็นกุศลผ่องใสซึ่งเป็นความสงบปราศจากอกุศล และก็ประกอบด้วยสมาธิที่มั่นคงขึ้นทีละ